จะขอวีซ่าหลักฐานความสัมพันธ์คืออะไร ต้องทำไหม และจะต้องทำยังไง ในการขอวีซ่าถ้าเกิดว่าเรามีผู้เชิญ ซึ่งสถานทูตเขาก็จะไปให้ความสำคัญกับเอกสารของผู้เชิญมากกว่าของเรา ก็คือเอกสารการงานและการเงินของผู้เชิญ สถานทูตเขาจะให้น้ำหนักมากกว่าของเรา เพียงแต่ว่าเราจะต้องหาหลักฐานที่เราเชื่อมโยงกับผู้เชิญให้ได้ว่ารู้จักกันจริง ซึ่งบางสถานทูตเขาก็ไม่ได้บอก แต่หลายๆสถานทูตเขาก็บอกไว้ในรายการเอกสารของเขา จะเรียกว่า proof of relationship ก็คือรูปภาพความสัมพันธ์ ซึ่งจำเป็นมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับวีซ่าที่เราขอ ไม่ว่าเราจะขอวีซ่าเยี่ยมเยียน วีซ่าแต่งงานจดทะเบียนสมรส ติดตามสามี ติดตามบุตร ออฟคิดว่าจำเป็นต้องใช้ แต่ความจำเป็นมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปเยี่ยมใคร ถ้าเกิดว่าเราจะไปเยี่ยมแฟน หรือจะไปแต่งงานจดทะเบียน ก็แน่นอนจำเป็นมาก ที่จะต้องทำให้เยอะที่สุด แต่ถ้าเกิดเราไปเยี่ยมเยียนญาติสนิท อย่างเช่นสามีภรรยา หรือว่าเป็นพี่น้องพ่อแม่ อันนี้เราจะมีตัวช่วยเพิ่มอยู่แล้วก็คือเอกสารราชการที่ยืนยัน อย่างเช่นทะเบียนสมรส ทะเบียนบ้าน สูติบัตร หรืออะไรเงี้ย ซึ่งตรงนั้นก็แนะนำให้ทำ แต่ว่าอาจจะไม่ได้จำเป็นมากเท่ากับอีกเคสหนึ่งที่ไปเยี่ยมแฟนหรือว่าไปจดทะเบียนสมรส ทีนี้รูปภาพความสัมพันธ์มีอะไรบ้าง ก็คืออย่างเช่นรูปที่ถ่ายคู่กับผู้เชิญตอนที่เขามาไทย แล้วก็รูปภาพที่คุยวิดีโอคอล ตอนคุยก็จับภาพหน้าจอมาเลย แต่แนะนำว่าให้ทำหลายๆวันหลายๆครั้งหน่อยนะ ให้มันดูต่างกัน คือบางคนก็อ่า action มาก็คือหันซ้ายภาพหนึ่งหันขวาภาพหนึ่งเงยหน้าภาพหนึ่งเอออันนั้นมันซ้ำกันเกินไป เอาแบบว่าหลายๆกรณีนิดนึง แล้วก็รูปภาพในการแชท แชทก็คือพูดคุยกันเป็นตัวอักษรใช่ไหม ถ้าให้เรียงลำดับนะ ก็คือรูปถ่ายคู่เนี่ยสำคัญที่สุดอยู่แล้ว ยิ่งมีมากเท่าไหร่ยิ่งดี แต่ถามว่ามากแค่ไหนนั้นก็ประมาณสักแนะนำนะ ยี่สิบถึงสามสิบ รูปขึ้นไป ก็คือยิ่งมากเท่าไหร่ยิ่งดีอ่ะ รูปถ่ายวิดีโอคอลก็เหมือนกัน ยี่สิบถึงสามสิบ รูปขึ้นไป รูปแชทก็เหมือนกัน แต่ทีนี้ว่าไม่ใช่ว่าปริ้นไปหน้าละรูปหรืออะไรอย่างงี้นะ โอ้โห อย่างนี้ถ้าเกิดมีอย่างละสามสิบรูป ทั้งสามอย่างรวมกัน เก้าสิบ รูป หน้าละรูปก็เกือบร้อยหน้า อันนั้นมันเยอะเกิน ก็คือควรจะใส่สักหน้ากระดาษละ สี่ถึงหก รูป หน้าหนึ่งเอาหลายๆรูปอ่ะ ไม่ให้เขาดูแล้วรำคาญ ส่วนของกรณีเยี่ยมญาตินะถ้าเป็นญาติสนิทอย่างที่บอกมีเอกสารราชการรับรองอยู่แล้วใช่ไหม แต่บางคนไม่ใช่ญาติสนิทเนี่ยสิ ก็คือไปเยี่ยมคุณน้าคุณป้าคุณอาคุณปู่คุณย่าหรืออะไรก็ว่าไปเนี่ย เราไม่มีเอกสารราชการยืนยัน ฉะนั้นเรื่องรูปภาพนี่แหละก็คือสิ่งที่จำเป็นเช่นเดียวกันนะ ต้องส่งให้เยอะที่สุดเช่นเดียวกัน แล้วก็สุดท้ายคือสิ่งที่จะต้องมาคู่กับหลักฐานความสัมพันธ์ที่ออฟบอกนะ ก็คือหน้าตราประทับในพาสปอร์ตของผู้เชิญที่เวลาเขาเข้าไทยแล้วเนี่ยก็จะได้ตราประทับมานะครับว่าเคยเข้าไทยจริงอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือส่งคู่กันกับพาสปอร์ตของผู้เชิญเพื่อยืนยันด้วย ต้องการข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของวีซ่านะครับ ก็สามารถเข้าไปที่ gonoguide dot com slash visa หรือดูที่ลิงก์ใต้วิดีโอได้เลย แล้วก็ถ้ามีคำถามก็สามารถสอบถามที่ใต้วิดีโอนี้ได้ วันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ